สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะแสดงให้เห็นถึงการลงทุนวันเงินเดือนออก ใน section แรกนี้ ผมก็จะเปิดเข้าไปในหน้าแอปพลิเคชัน k-my funds ของธนาคารกสิกรไทยที่ผมมีพอร์ตอยู่ประมาณ สองแสน กว่า ตอนนี้ก็ติดลบไป สามหมื่นหกพัน แต่เราก็ไม่ต้องหวั่นไหว เหมือนคลิปที่แล้วที่บ่นบ่นเรื่องบิตคอยน์ลง อันนี้หนักกว่าบิตคอยน์อีก <laughs> ผมก็เงินเดือนออก ผมก็ส่วนหนึ่งประมาณหนึ่งในสามของเงินเดือน ผมก็จะมาลงทุนทุกเดือนอย่างน้อยหนึ่งในสามของเงินเดือน แต่ว่ารู้สึกเดือนนี้ มีรายได้พิเศษอื่นก็เลย ลงทุนเยอะหน่อย ผมก็ไปซื้อ เอ่อ เค ยู เอส เอ ขีด เอ และ วี ด็อก ที่มีปันผล ตัวนี้ก็ มันก็ลงเยอะ ในเมื่อมันลงติดลบเยอะ เราก็อาศัยว่าเราซื้อแล้วเราได้ต้นทุนเฉลี่ยที่มันต่ำลงมา โอกาสที่เวลา กองทุนหุ้นขึ้น เราก็สามารถที่จะได้กำไรหรือว่าเก็บยาวได้ K China ขีด A วงเล็บ D Dog ก็เช่นกัน จากนโยบายของรัฐบาลจีนหรือรัฐบาลอะไรที่เขามีนโยบายมันอาจจะเป็นผล เอ่อ ลบเชิงลบต่อ การซื้อขายก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ว่ารัฐบาลไหนจะมีนโยบายอะไรออกมา หรือว่ามีนโยบายลดเพิ่มดอกเบี้ย เอ่อ หรือว่ามีเงินเฟ้อสูงอย่างอเมริกาก็เป็นผลให้ อ่า กองทุนรวม หุ้นต่างประเทศอย่าง เค ยู เอส เอ ขีด เอ และ D Dog นี่ก็ติดลบได้ ซึ่งโดยรวมผมก็พอร์ตก็ยังติดลบ แต่ว่าเรากินปันผล ทีนี้มาเราเรามาดูในพอร์ตอีกอันหนึ่งของ อ่า ของอะไรนะ <laughs> ของ bitkub ผมก็ลง ไม่เยอะ อันนี้ลงไปแค่พันเดียว เพราะว่ารู้สึกว่าจัง hurt hurt อยู่กับไอ้ คลิปที่ที่ผ่านมาช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มันลงตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ดีขึ้น เริ่มราคาเริ่มกลับขึ้นไปอีกรอบ เราซื้อตอนนี้ก็ทิ้งไว้เลย ผมก็ซื้อครับไปอีกพันหนึ่ง แต่ตัวอื่นนี่ผมก็มีตังก็เข้ามาลงอีกทีหลัง ก็อย่างที่บอกแล้วครับ สุดท้ายก็ ขี้เกียจจะไปนั่งดู ส่วนพอร์ตของ พอร์ตของหุ้นเนี่ย บางตัวก็ติดลบ บางตัวก็บวก เป็นเรื่องปกติ ซึ่ง หลายๆอย่างนี่ก็ อาศัยว่าเรา ลงทุนเรื่อยๆ ไม่ว่ามันจะติดลบหรือว่าบวก เราก็ เอาเงินใส่เข้าไป เหมือนการเก็บเงินฝากธนาคาร แทนที่เราจะเอาเงินเราไปซื้อ หวย ซื้ออะไรที่มัน ที่มันเงินต้นหาย เราก็เอามาซื้อพวกกองทุนรวมหุ้น แล้วก็ บิตคอยน์ก็ยังดีสักกว่า ผมก็ใส่ไปอีก ห้าพัน อันนี้ ก็ ห้าพัน นี้ก็จะเป็นตัวที่เดี๋ยวคอยดูว่าตัวไหนกราฟมันตกแล้วก็ซื้อ คือเจตนาก็คือว่าอยากจะให้มีหุ้นที่เราเราเก็บไว้ยาวๆเป็นปันผล แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นตัวที่เรา ทำกำไรด้วยผมก็กะอย่างเงี้ยนะ แต่ที่ผ่านมาใจแตกทุกทีเวลาตัวไหนลงตัวไหนขึ้นก็อดซื้อขายไม่ได้ ซึ่งมันต้องคุมวินัยทางใจของตัวเอง นี่แหละครับ วินัยการเงินแล้วก็ต้องมีวินัยทางทางจิตใจเราด้วยต้องจิตใจเราต้องมั่นคง <laughs> มั่นคงเข้มแข็งนะครับ ไม่หวั่นไหวต่อราคาที่ขึ้นลง ไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ต่างๆที่มากระทบทางกาย ไม่ว่าจะความโลภโกรธหลงนะครับ นี่ก็เริ่มไปทางพระอีกแล้ว เอาเป็นว่า ผมกล้าให้ดูพอร์ตต่างๆที่ผมลงทุน เพราะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่จะได้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตทางด้านการเงินส่วนหนึ่ง นะครับ ไอ้ลบๆอะไรอย่าไปหวั่นไหวเลย พอบอกลบมันจะดับทุกที ตั้งแล้วก็ไม่รู้เป็นไรเครื่องนี้ ตั้งให้มันไม่ไม่ดับ มันก็ดับทุกที มันมันอัตโนมัติยังไงไม่รู้ เอาเป็นว่าผมก็ จะให้ดูแนวคิดในการลงทุนของผม ก็คืออย่างเดือนนี้ผมก็ลงทุนไปทั้งหมดเดี๋ยว หมื่นห้า บวก ห้าพัน หมื่นห้า ของกองทุนรวม ห้าพัน ของหุ้น แล้วก็มีบิตคอยน์อีกพันหนึ่งอ่ะลงน้อยหน่อย ก็ สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพัน ที่ลงทุนโดยเฉพาะไม่เกี่ยวกับเงินชีวิตประจำวัน เงินให้พ่อให้แม่ เงินให้ญาติพี่ เงินอะไรต่างๆ ฉุกเฉิน หรือเงิน ทุกอย่าง บางคนก็ต้องเก็บเงินไว้ซื้อรถหรือค่าเทอมลูกหรืออะไรต่างๆ อันนี้จะไม่เกี่ยวในส่วนนี้ผมจะแยก แล้วเราก็สามารถบริหารการเงินของเราได้ครับ เรากลับมาดูบิตคอยน์เป็นไง อืม ก็ยังดีที่มันยังมีเขียวบ้าง <laughs> เมื่อวาน เมื่อวานของผมยังสองพอร์ตผมยังเหลือ สองหมื่นสามพัน ตอนนี้วันนี้ผ่านมาคืนหนึ่งขึ้นมา สองหมื่นสี่พัน ค่อยอุ่นใจหน่อย <laughs> แต่เดี๋ยวมันก็คงมีขึ้นมีลงอย่างเงี้ย หัวเราะได้ไม่เหมือนคลิปที่แล้วมีคนแซวว่ามาบ่นอะไร <laughs> บางคนก็มาให้กำลังใจหลายคนก็มาให้กำลังใจก็ขอบคุณสำหรับกำลังกำลังใจสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ <laughs> ผมหลังๆทำคลิปเริ่มจะออกแนวดราม่าแล้วครับ <laughs> โอเคครับก็ผมก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ ที่ผม hurt ที่สุดตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ก็คือ <laughs> ก็มี ไอ เค ไม ฟันนี่แหละที่ hurt มากที่มันลบ สามหมื่นหกพัน เนี่ย hurt มากขอบอก เอานะ เราอดเปรี้ยวไว้กินหวานยังไงเราก็ได้ปันผล เรายิ่งเอาเงินไปลงทุนนะ K อย่าง เค ยู เอส เอ ขีด เอ และ พี ด็อก เนี่ยเขาปันผลอยู่เรื่อยๆทุกปีแล้ว ปีละสี่รอบ ห้าปีย้อนหลังเนี่ยยังไม่เคย ยังไม่เคยต่ำกว่าสี่รอบเลย เพราะนั้นเราลงไปไม่เสียหลาย อย่างน้อยก็ได้ปันผลเอางั้นแล้วกัน ครับ ขอบคุณที่ตามรับชมช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณครับ ปั้นน้ำเป็นตัวคุณ ปั้นคุณที่ทำเป็น แก้ไขสิ่งจะเป็นในชีวิตครับ สวัสดีครับ ก้าก้าก้า บ้าไปแล้ว <laughs> บ้าไปแล้ว <laughs> เอาแล้วไง เริ่มเป็นเหมือนกาละ